เอาก่อนนะท่านเอ๋ย มาเฉลยกันเลยนั่นแหละนะ เจ้านี้ทุกข์ร้อนใจเลยใช่ไหมคะ มีสามีหนาก็อย่าร้างกันไปไกล
ก็นั่นเลยคือปัญหา
เพราะอะไรใช่ไหมเล่าเจ้านั่นเอ๋ย จึงย้อนเลยให้เห็นนั่นแหละหนา ว่าทำไมรักใครแล้วในทุกครา จึงต้องอย่าล้างหนาหรือกระไร
มีแฟนมากี่คนแล้ว
3ค่ะ
สามแล้วไม่อยู่สักคนเลย
เพราะใจเลยใจเจ้าร้อนหรือเปล่าเล่า
อยู่นิ่งๆนะคะเงียบ
คือ ใจอ่อนหรือเปล่าก็อาจจะไม่ยืนยันแต่ว่ามันมีวิญญาณอะไรที่มาขัดขวางความรักหรือเปล่าใช่เปล่า
เอ่ยชื่ออีกทีได้ไหมเล่า
ๆนางสาวพลัดกันคงแสวงค่ะ
อายุเจ้าเท่าไหร่กันเล่า
39ค่ะ
โอ้เอ๋ยท่านเอ๋ยท่านเจ้าเอ๋ย กรรมเก่าเลยนั่นแหละหนอย้อนมาหา กรรมแต่ก่อนรอนแรมแหละคา ตัวเจ้าหนาก็ทำเช่นนี้แล
คือไปหักอกเขาไว้หรือไง
ใช่แล้วไท่เอ๋ย เป็นชายเลยรักมากเช่นกันหนา รักไปหมดใครไว้หมดแหละทุกครา นี่แหละหนาย้อนมาให้เห็นเอ๋ย รูปหล่อนักเท่ดีนักประจักษ์จิต ประจักษ์จิตจิตใจสาวมากมายล้น คารมหนออารีใดอารีตน นี่ละทนแพ้คำพูดเขานั่นแหละ นี่แหละหนอทำให้เขาได้ทุกข์ใจ ตัวเจ้าไซจึงเจอกรรมเช่นนี้หนอ ทำฮักไว้นั่นแหละรักไม่รู้จักพอ นี่แหละหนอจึงเป็นกรรมต่ออีกเอ่ย
เธอเป็นคนเจ้าชู้ไม่จริงใจในอดีตชาติเธอเป็นชาย เพราะฉะนั้นกรรมก็หวนกลับมาเล่นงานเธอให้เธอจะต้องผิดหวังในความรักใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย คงหาไม่ยากเลยนั่นแหละนะ ชื่อยงยุทธชื่อยงยุทธสุดศรัทธารอจริงนะแต่งตัวผูกเนคไทใส่กางเกงสีขาวเสื้อยืดเชิ้ตนั่นไง สุดสดใสสไลด์ผมยกขึ้นทรง ใส่เยลยกขึ้นได้น้ำมันทาผม มีแว่นตาดำด้วยแหละท่าน การงานการเงินไม่ขืนขม มีเงินจมแจกจ่ายได้ทุกเวลา มีกระเป๋าเหน็บข้างด้วยนะสิเหน็บไปที่มีแหวนเต็มนิ้วหนา อวดอ้างหญิงโสภา ใครสนใจเฮียหนามาทันที นี่ไงเจ้ารักแล้วแล้วรักทิ้ง ไม่เคยจริงจังกับใครนั่นแหละนะ จึงเกิดเหตุเพศภัยตามชาตินี้มา เรื่องราวหนาเป็นเช่นนี้นี้นั่นเอ๋ย
แล้วนอกจากนั้นยังคารมดีไม่จริงใจหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เพราะมีเงินทองเลยนั่นหนา ไม่อยากปักหลักกับใครชายคากลัวเขาหนามายึดสมบัติไป แต่ก็ยังว่าอยากเชยชม อยากจะดมนองนางนั่นแหละนะ แต่พี่หมดเจอใหม่นั่นแหละค่ะ ทิ้งไปหนาไม่สนใจใยดี
เป็นคนเขาเรียกอะไร เหมือนกับคนไม่มีใจอ่ะ
หาไปเธอตลอดชีวิตนี้ คงไม่มีใครรักจริงนั่นแหละนะ ทั้งที่หน้าตาสวยครา เงียบเงียบหนาไม่โกโทโคใคร แต่ไม่มีใครจริงใจรักจริงนั่น เพราะตัวเรานั้นทำไว้แต่ก่อนเอ่ย
ผลกรรมของเราที่ไปหลอกเขาไว้ ไม่จริงใจกับใครไว้ เมื่อคบไปคบมาเธอก็จะไม่มี ความจริงใจจากคนใดให้เธอเลย เพราะนั้น ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงหรือไงท่านเทวดา
เปลี่ยนแปลงยากนะสิท่านเอ๋ย ก็บอกเลยได้ทางเดียวนั่นแหละนะ นางต้องทำดีตลอดค่ะ สวดมนต์หนาภาวนาให้ใจสงบกัน พลังงานดีๆมีให้เห็น แต่อย่าหวังเพิ่งเป็นมีผัวหนา คงยังไม่มีหรอกชาตินี้ค่ะ เพราะกรรมหนาต้องชดใช้แน่ท่านเอ๋ย
รู้งี้ก็ไม่ต้องไปมีแฟนเดี๋ยวจะมีทำไม
มีแล้วทุกใจทุกจิต แต่ใจมันคิดหน่อยนะ ก็หน่อยนะ
ลองเสี่ยงดูใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยังอย่างหนา หนูก็ยังสาวเต็มคา หนูก็ยังเต่งตึงนะหลวงตา หนูก็ยังมีคู่อยากมีคู่เคียงกัน อยากมีไป happy birthday อยากไปมีคู่ชื่นชมกันแหละท่าน อยากมีคู่เคียงคู่เที่ยวเคียงกัน ก็อยากมีเหมือนกันเช่นคนอื่นเขา
มีแล้วเจ็บอ่ะจะไปมีทำไม
ก็กรรมทำไว้ไงล่ะท่าน ทำไงกันกรรมเขานั่นแหละหนา จึงเฉลยให้เห็นเป็นเช่นนี้ค่ะ นี่แหละนะคือกรรมทำไว้แล
เพราะนั้นจำไว้เลยพอเจอใครชอบใครฉันต้องเจ็บและจะต้องจบ ถ้าเรา กลัวการเจ็บและก็การจากการจบเราก็อย่าไปมีเลย เข้าใจยัง พอเจอใครปิ๊งปั๊บเดี๋ยวเราต้องเจ็บแน่นอน
แต่ใจมันก็อ่อนสิท่านเอ๋ย เพราะใจเลยกรรมมันย้อนนั่นแหละนะ เจ็บก็เจ็บจบก็จบก็เอาว่า อย่างน้อยหนาก็ได้ร้องกันสักตั้ง
อ๋อขอชิมหน่อยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยกรรมนั่นเลย หลีกเลี่ยงเลยได้ยังไงนั่นแหละนะ มันก็มีพลังดูดเข้ามา นั่นแหละนะให้เห็นเป็นเช่นนี้แล
ก็ได้ไม่ต้องไปถามใครเลยและไม่ต้องไปเรียกร้องขอความรักจากใครอีกเมื่อเขาไปแล้วก็แปลว่าหมดวาระ ไม่ต้องไปตีกันไม่ต้องไปสาปแช่งกันไม่ต้องไป รังควานกันเพราะรู้อยู่แล้วว่าเขามาเพื่อจากแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปมองใครตัว <laughs> เพราะว่าเราเป็นคนไปทำกรรมอดีตชาติใช่ไหม ชาตินี้แล้วจบไหม
ชาตินี้จบไหมใช่ไหมท่าน ถ้าทำอย่างที่ข้าบอกนั่นนะ สวดมนต์ภาวนาไงครา หากไม่ทำนั่นหนาก็เจออีกแล
ยังรออยู่ยังมีคิว
ใช่แล้วท่านเอ๋ย กรรมนั้นเลยยังชดใช้นั่นหนา หากนางเอาบุญนั้นหนุนพา สวดมนต์ภาวนาทำไปนั่นแหละเอ๋ย ไม่ใช่ทำวันสองวันนะท่านเอ๋ย เฉลยเลยทำไปจนตายแล
อย่าไปหลอกใครเขาอีกเลย ถ้ารู้ว่าเราไม่มั่นใจไม่มั่นคงคนอื่นเขาเสียใจ คนอื่นเขาทุกข์ทรมานใจเราไม่รู้แต่ว่ามันบาปหนักนอนไม่ได้กินไม่ได้เสียหายไปทั้งชีวิต ไหนเนี่ยคนในครอบครัวอีกที่ต้องมาตามเศร้ากับเรา นี่แหละเพราะความไม่จริงใจของเรานี่แหละ จำไว้อธิษฐานด้วยแล้วทำบุญยังไงเช่น ให้มีความสมหวังของคนอื่นอะไรได้ไหมเผื่อจะได้แก้กงแก้กรรมไป
สมหวังอยากมีคู่อีกนั่นหรือ หรือยังไงสมหวังที่ท่านพูด
ไม่รู้ว่าทำอะไรก็ได้ให้เป็นการย่นเวลา
ก็นี่ไงสวดมนต์ภาวนา คงหนีหนาเรื่องนี้ไม่ได้ดอก ไม่ใช่ว่าเอาหมอนคู่มาถวายพระ แล้วฉันจะมีภพคู่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยท่านครากรรมนั้นหนามากกว่านั้นเช่นนี้แล
ไม่มีทางโย่แล้วก็ไม่มีทางลัดอีกแล้ว ชดใช้ไป แล้วก็เตรียมใจไว้ด้วย จบคำถาม เชิญ
คุณชนิตราครับ